ก่อเกม
โอ้มาละมาละ เราหก
เราสี่ ผู้การเสิร์ฟแน่นอน ใช่เราผู้การเสิร์ฟ
ประกันเซต
อ้าว เอ้า
อุ้ย อาโจ
ชนะละ
เดี๋ยวไอเซตเราตบโอเคป่ะ
ชนะ
อ่าได้
ถ้าไอได้เซิร์ฟอ่ะเดี๋ยวเราเซตแล้วเดี๋ยวแกเซตเราตบ
ชนะละ
อุ้ยกดที่ขวา
เอ้าเอ้ามันโยนตอนไหนอ่ะ
<laughs> อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้เรานึกว่าเมื่อกี้เรานึกว่าไอจะตบเมื่อกี้แล้วก็เลยโยนเบาๆให้
ใช่ไหมโอ้มันโยนด้วย
เสิร์ฟเสิร์ฟมันไม่มีตบไอ้โง่
ไม่รู้ อุ้ยอุ้ยไอลบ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 
อย่าเอามันโดนมือมาแล้วอืม
ถ้าเราใช้เท้าเตะเราเตะแล้วจริง เว้ย โปรแกรมมันนำเราสามสามศูนย์เหรอ <laughs> ออกเกมดีกว่าไหม
อย่ายอมแพ้สิ
ลบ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 
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
ง่าย ง่าย ง่ายเลย
โดนเมื่อกี้มันออกอ่ะเมื่อกี้มันออกอ่ะมันได้คะแนนฉีเลย
ทำได้
challenge ครับ challenge เกมนี้ไม่มี challenge อีกแย่จริงๆเลย ไอไอไม่
มันออกเลย
โทษกันเองแล้วโทษกันเอง ทำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
เซ็ตออกเลย
อุ้ยอุ้ยไอออก โอ้เก่งละโอ้เก่งละโอ้เก่งเก่ง
เอา โอ้โหไม่เสิร์ฟโอเคโอ้จบแล้วมันจบ
ตีกระโดดกระโดด อุ้ยไอไม่
ไม่ตีวะ
ไอแกต้องไอ้นี่กระโดดกระโดดแล้วตีไปแบบกระโดดแล้วคลิกซ้ายค้างสักแป๊บหนึ่งก่อน ออก
เอาเกือบ
ออกอีกแล้วออกอีก
เอ้เกือบแล้ว
ดูเหมือนว่าเราจะตีเสมอนะฮะ
ใช่
เอ่อ เก่ง
มันมันมันออกอยู่แล้ว
โทษปี่โทษกอง
เอ้าเอ้าเอ้างง
อาจุบ อะโง่โทษปี่โทษกอง
โทษปี่โทษกอง เอ๊ะจีทำอะไร
อย่างงี้ไง
เอ้า
โทษปี่โทษกอง
เอ้า
อ๋อไม่
โทษปี่โทษกอง
ไม่ได้โทษไม่ได้โทษไม่ได้โทษ
ไอ้ดม
โทษปี่โทษกลอง
อะโทษปีโทษกองอะโทษปีโทษกอง
ไม่ได้โทษไม่ได้โทษ ไม่ได้โทษ
จะจะจะ เดี๋ยวตะโกนใหญ่เลยตะโกนใหญ่เลย